ประเด็นหนึ่งเกี่ยวกับการมีหลักสูตรและการเรียนการสอนที่ทันสมัย ยืดหยุ่น สอดคล้องกับความต้องการที่หลากหลายของประเภทสถาบันและสังคม โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนแบบผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการเรียนรู้และการสร้างงานด้วยตนเองตามสภาพจริง ใช้การวิจัยเป็นฐาน มีการประเมินและใช้ผลการประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียน และการบริหารหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรและการเรียนการสอน ดังนั้น มหาวิทยาลัยจึงได้มอบหมายให้สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ได้จัดโครงการอบรมในครั้งนี้ ดร.สุภักดิ์ พิบูลในการเป็นวิทยากรให้ความรู้
มันเป็นการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน คนที่จะทำตรงนี้ได้ก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวิชาชีพครูพอสมควรนะคะ เข้าใจที่จะไปดำเนินการวิจัยในชั้นเรียนของท่านนะคะซึ่งมันเป็นความจำเป็นสำหรับคนที่เป็นครูมืออาชีพนะคะ ถ้าท่านเป็นครูแล้วท่านไม่ได้วิเคราะห์วิจัยการสอนของท่าน หรือไม่ได้วิเคราะห์วิจัยตัวผู้เรียนที่ท่านสอน การสอนมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จเต็มร้อยแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ทำให้มหาวิทยาลัยจะต้องรีบดำเนินการก็คืออาจารย์ต้องมีผลงานวิจัยในชั้นเรียนนะคะ อันนี้พูดถึงการประเมินมหาวิทยาลัย แต่ในตัวตนส่วนประโยชน์ของอาจารย์เอง ถ้าอาจารย์ทำวิจัยในชั้นเรียน การประเมินอาจารย์เราก็มีตัวหนึ่งเหมือนกัน ถูกไหมคะ ว่าอาจารย์จะต้องมีวิจัย ไม่ว่าจะเป็นวิจัยในชั้นเรียน หรือวิจัยทางศาสตร์ที่อาจารย์สอนนะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านวิทยากรอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ ทุกท่านก็จะได้ฟังการบรรยายการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้วิธีการประเมินผลจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาเอกการวัดและการประเมินผลการศึกษาจากจุฬา
คณะผู้บริหารแล้วก็กรรมการลูกศิษย์ สัปดาห์ที่2เอากระดาษเท่านามบัตรไปแจกคนละแผ่น โปรดเขียนชื่อเพื่อนสนิทที่ชอบคุยด้วยมาให้3คน3คน ต่างคนต่างเขียน3คนเอามา42แผ่นมาแจกนับลงแกนชาร์ต เด็กจะสนิทกันเป็นกลุ่มๆเป็นหย่อมๆคนนี้เลือกคนนี้แต่ละหย่อมจะมีหัวโจกอยู่คือสอนชี้ไปยังคนนั้นตลอดเทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคอะไร โซเชียลแกรมสังคมมิติสังคมมิติผมเรียนแนวมันผมย่อมทำสังคมมิติได้ผมรู้ว่าเด็กห้องผม42คนใครสนิทใครมากที่สุดใครเป็นหัวหน้าหัวโจกเป็นกลุ่มๆผมรู้จักแล้วในสัปดาห์ที่2สัปดาห์ที่3เข้าไปในห้อง ครูหนักมากมาอยู่ที่นี่3อาทิตย์สอน21คาบ3วิชาคณิตศาสตร์มศ5คณิตศาสตร์ม3วิทยาศาสตร์มศ2หนักมาก ภายใต้การหนักแบบนี้ท่าทางจะไปไม่รอดถ้าไม่มีคนช่วย และคนที่ช่วยครูได้ดีสุดคือเธอ42คนต้องช่วยครู ครูขอรับสมัครผู้ช่วยครู5คน ตอนเช้าทำถ้าส่งแล้วโปรดติ๊กให้ด้วยครูจะได้ทราบว่าใครยังไม่ส่ง จะได้ช่วยกันเตือนนะลูกเราจะได้ไม่พลาดในชีวิต วันพุธแลบวิชาวิทยาศาสตร์ม.2 โปรดแบ่งกันมา3คนโรงเรียนบ้านไผ่ขณะนั้นนักเรียนประมาณ 2,800 ท่านนึกภาพโรงเรียนในปี 19 นักเรียน 2,800 มา 7 6 โมงเช้ากลับ 6 โมงเย็น มาทั้ง2รอบใครมีตำแหน่งต้องอยู่2รอบ มันจะเรียนได้เหรอลูกป.เอกกรมสามัญเขาไม่ให้เรียนหรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมจะพยายามเอกผมพยายาม พ่อโอเคไหม ก็แล้วแต่ลูกถ้าลูกคิดอย่างที่สัญญาตัวเองว่าจะอ่านหนังสือวันละ50หน้าตั้งแต่วันสอบบรรจุวันแรก รายงานตัววันศุกร์ก็อ่านได้นิดหน่อยมันเหนื่อยมาก5วันวันเสาร์ตี 3ตื่นมาอ่านประมาณ9 โมงเช้าที่บอกว่าเอกสารประกอบการสอนวิชาจุดจุดมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยคณะวิทยาการจัดการรวบรวมโดยรัชนีกูลพินโย รวบรวมโดยแสดงว่าอะไรไม่ใช่เรียบเรียงโดย